สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Emerald วันนี้อยู่ในเกม Mad Max นะครับผม ภารกิจต่อไปก็คือต้องไปตามหาเด็กนะครับผม ลูกของ Hope ใน part ที่แล้ว In it for glory โอเค เออใช่ใน part ที่แล้วผมได้ วี แปด มาด้วย แล้วก็ วี แปด เสียงเปลี่ยนเลยนะ คือ วี แปด กับ วี หก เนี่ยเสียงมาจากคนละเสียงกัน เนี่ยฟังเสียงดิ เสียงมัน แต่รู้สึกว่า วี หก เสียงมันดังกว่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะใส่ดู อ่ะ อันนี้ วี หก นะ ฟังเสียงนะ เนี่ย ผมรู้สึกว่า วี หก เสียงดังกว่า อัน วี แปด อันนี้โคตรแพง โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ย วี แปด เสียงโคตรเบา มันเหมือนแดงขยะเลยที่เนี่ย มีแต่ขยะแล้วก็น้ำมัน นี่นายเร็วขึ้นเร็วขึ้น ใจเย็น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 โอ้โหโห เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูดิ มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งช้ำ ขอแป๊บแป๊บขอแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง เฮียด แป๊บหนึ่งนะช้ำ ขอแป๊บแป๊บหนึ่ง โอ้ โอเคมี scrap สองอัน history อันหนึ่ง อือ ไนกิว อืมไนกิว อันนี้ ได้โปรดช่วยหน่อยเด็กผู้หญิงคนนี้ขอความช่วยเหลือเธอได้หายไปเป็นเวลาไม่กี่วันเอง ฉันมีเหตุผลที่เชื่อว่า เธอโดนลักพาตัว ไม่เคยรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่าได้โปรด เห็นโน้ตหน่อย จะให้พวกมันชนะนะ เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าพูดหน่อย อืม
And in the end, we're all taken.
และในจุดจบ พวกเราก็ถูกลักพาตัวทั้งหมดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god เอ้ยยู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 อู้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 แป๊บนึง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 โอ้โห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 ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงเอา ไปเหยียบสัตว์ตายทำไม โอ้ยชีวิตชีวิต โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ยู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 อู้อ้าอ้า โอ้ย โอ้ โอ้ย ยู come here come here แป๊บนึงนะช้ำแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเออเออใช่เรามีปืนหรือเปล่าอ้วโอ้ แป๊บนึงนะเรา มันไม่มีถังน้ำมันเลยอะ เหมือนว่าช่างมันแล้วกันไปเถอะปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพุ่งเลยพุ่งเลย นั่นนั่นนั่นเอาเอาติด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  เอ้ยเอ้ยรถเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบั๊กเหรอ เอ้ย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 เดี๋ยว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 น่าจะบั๊กน่าจะบั๊ก แป๊บนึงช้ำแป๊บนึง รถน่าจะบั๊ก โอเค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 เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วมันบั๊กอะ ใจเย็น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  ใจเย็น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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ยลงมาเร็ว มาต่อยกันเถอะ มันไม่สนุกแบบเนี้ยอ่ะ โอเคเร็วเข้าเร็วเข้า let's go let's go รีเพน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  รีเพนรีเพน รีเพนรีเพนเออเออเออหายบั๊กแล้ว แสดงว่าบั๊กเมื่อกี้ let's go let's go เร็วเลยเร็วเลย คือปกติมันโดนชนมันก็ไปต่อได้นะ แต่เดี๋ยวนี้ไปต่อไม่ได้เลย เอ้ยเอ้ย snipe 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 เหรอ เรียบร้อยเดี๋ยวเว้ยเออ โอ้ยไฟไหม้แล้ว ขอโทษนะช้ำ แป๊บนึงนะขอออกจากที่นี่ก่อนเฮ้ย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 โอ้โห ออกจากแดนขยะสักที ในที่สุด ในที่สุด ลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค แป๊บนึง เราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องใช้ถนนหรอก นี่ทางนี้นี่ นี่
Don't blame me for saying, Saint, but we should really not risk the Opus
เออ เราไม่ควรเอาแม่น้ำโอปัส เสี่ยงนะ
now that she's complete.
เธอสมบูรณ์แบบแล้ว
We should focus on, on finishing the final touches.
เรา ควรจะมอง
The Angel Beckons.
มีสมาธิกับ Final Touch นะ
Car ain't done.
Angel Beacon
Yeah, yeah, only a few tweaks now.
เราทำไม่ได้หรอก
Need two big fuel tanks to go in the back.
ต้องการ ถังน้ำมันสองถังนะ
Drive across the plains of silence.
เพื่อขับข้าม Plain of Silence
But, uh, but that's not part of the design.
แต่งไม่ได้หรอกนะ
Where will I,
คือฉันจะแต่งที่ไหนดีอะ
Faithful Chumbucket, go?
ซัมบักเก็ตจะไปเหรอ
Where do I fit? Saint?
มันจะพอดียังไงอะ
Saint?
เฮ้ยเฮ้ย เออใช่คือรถของแม็กอะ
Answer me!
ตอบหน่อยดิ คือรถของแม็กมันจะมีไอเนี่ย ถังน้ำมันสองถังอยู่ข้างหลังไง พี่มีซากเครื่องบิน ด้วย
We risk too much
พวกเราเสียมากเลยนะ
coming out here.
ออกมาจากที่นี่
No one forced you.
I
ไม่มีใครบังคับนายหรอก
would never leave the Magnum Opus.
ฉันฉันไม่เคย หรอกฉันไม่เคยออกจากแม่น้ำโอ
The sooner we find this old man and the girl, the sooner we leave.
ปัส ถ้าเกิดเราหาผู้หญิงคนนี้ได้และหาคน แก่นี้ได้
You keep your eyes peeled.
เราก็โอเคไหม อะไรเนี่ย มีหุ่นด้วย อู้ยมีของมีของมีของ ช้าแป๊บนึง โอ้โห หูกระดูกเลย เออมีสองอัน พี่เห็นเงาด้วย เฮ้ย เงาทำโคตรดีอะเกมเนี้ย นี่ขนาดปรับต่ำสุดทั้งหมดแล้วนะ อ่ะชนชนเอาชนเข้าไปเฮ้ย ต่อยไม่ได้อีก ไมเคิล ทำไมมี มีหุ่นเต็มไปหมดเลย แป๊บนึงนะ แต่สถานที่ในเกมอะถึงแม้มันซ้ำไปซ้ำมาก็จริงนะเป็นทะเลทรายแต่ว่า ไอสถานที่มินิมินิเนี่ยมันมันก็ทำดีนะ มีเสน่ห์เป็นของตัวมันเอง อ่ะเมื่อกี้แปลไม่ทันขออภัยด้วย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคโอเค นับป่ะนับป่ะ น่าจะใช่ ใจเย็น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 ช้ำใจเย็น แค่ตามหาเด็กแล้วก็ออก ไม่ยากหรอกช้ำเออ cutscene นี่ไง
Saint!
เฮ้ย เออ
It's not a good place.
ที่นี่ไม่ดีเลย เฮ้ยทำไมนิ่งอะ
Saint!
The old man.
เฮ้ยโอแมน
As she said,
เธอบอกว่า
the child's keeper.
ดูแลเด็ก
Was its keeper. Huh?
เออคนเก็บ
This is honorable work.
ที่งานที่ไปเกียรติ
Yes,
มาก
do good. It's best to be alive.
แต่ใช่
No,
มันก็มี ชีวิตอยู่นะโอเคไหม
every second here we risk everything.
คือพวกเราเสี่ยงทุกอย่าง
We're close to the Underdune.
พวกเราใกล้อันเดอร์ดูน แล้วเธออยู่ข้างล่าง
She's down there.
Saint, this is Buzzard Land.
นั่น นี่คือที่กับปราสาทนะทำอะไร
Finally, you see, we gotta burn.
ในที่สุดพวกเราก็ต้อง เผามัน
Light it up.
โอเค ไป เอาไอ้นี่ตายแล้วเหรอ In it for glory โอเค เรียบร้อย โอ้โหโดนฆ่าตาย ตามรอยยาง แป๊บนึงนะ ทางนี้ทางนี้ แล้วทำไมต้องมาดูแลถิ่นปราสาทด้วยเนี่ย คือ แสดงว่าเอาเด็กมาให้ปราสาทเหรอ พูดง่ายๆคือหักหลังกันใช่ไหม ให้ผมเดานะ โอ้โห texture เพิ่งโหลดขึ้นมา ไม่ใช่ texture เอ่อ object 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 ไอ สิ่งของประกอบฉากอะ คือผมปรับต่ำนะ มันก็เลยเพิ่งโหลดขึ้นมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไกลไหมเนี่ย โอเคไม่ไกลแล้ว นิดนึง ไปอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องขับบนถนนหรอก มันช้า เหมือนเห็นอะไรด้วยตรงนั้นน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ๊ะ โอ้ โห
That must be it.
The Underdune.
ที่นั่นไงอันเดอร์ดูน
We came here before
เมื่อเราเคยมาก่อน
and almost found our graves.
แล้วก็เกือบตาย แล้ว
To tempt fate like this, Saint, to abandon gospel for luck.
เออ แป๊บนึงแป๊บนึง
It is to beg for slaughter.
มันเป็นการ
Praise be.
การฆ่าฟัน กัน
The gate is locked up and there's no way for us inside.
ดูล็อก ไม่มีทาง เข้าไป
We run through it.
Oh, no.
เดี๋ยวก็พุ่งชนเอาแล้วกัน นี่แน่ โอ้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 ใจเย็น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  ใจเย็น โอ้โอ้ช้ำช้ำไอ ไอ let's go
Buried again in this catacomb.
โอ้เอ้ยทำไมแล้วเหรอ
Nothing to do but roam around until, by chance, they
ไม่มีอะไรทำได้ หรอกนะทีเนี้ย ดูเป็น
We're here for
spew us out.
โอกาสนะ
the child.
พวกเรามาหาเด็กเว้ย
But why?
ทำไมอะ
Why?
ทำไม ช้ำอย่าบ่นนะ เอา
The buzzards use children to dig around for loot.
ไม่ติดอีก ประชาใช้เด็กเพื่อรอ เรียกว่า diggings อะไรเนี่
Diglings.
ย
Where do they keep them?
เฮ้ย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 เก็บไว้ที่ไหน
Deep in the gloom of their horrible tunnels, I'd wager.
ลึกเข้าไปใน อุโมงค์ที่ จำได้ มันเหมือนมีเทศกาลอะไรเลยอะ เนี่ยดูดิ คือเหมือนมีเทศกาลเหมือนคริสต์มาสเลยอะ เนี่ยมีดาวมีอะไรนะ คือคริสต์มาสเขาจะติดไอ้ดาวไว้ทั่วห้างนะ แสดงว่าจัดเทศกาลคริสต์มาสอะดิ เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยมีลูกไอ้นี่ด้วยลูกบอลเนี่ย มันเป็นของไม้ประดับต้นคริสต์มาสนะ โอ้ โอเค เดิน เข้าไปอ้าว
I'm going down there.
อ้าวอ้าว
Wait here.
ฉันจะไปคนเดียว
Keep alert.
รอนะ
Understood.
แล้วก็เฝ้าไว้ด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก่อนไปต้องไอ้นี่ก่อน เติมน้ำแป๊บ อืมไนเกล อ่ะดื่ม ดื่ม ตึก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 อ่า มาเร็วเติม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเติม ไนเกล โอเค อู้โอ้โหช่องลิฟต์นี่หว่า เดี๋ยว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 อุ้ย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 แม็ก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  แม็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บันได มา let's go let's go บินได้ thank you ขอบคุณ อู้มันจะลึกไปไหนอุ้ย
This is falling apart.
โอ้ยมันเริ่มถล่มแล้วที่เนี่ย เย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห
Oh.
เออ โอเคอะไรอีกโอ้โห โอ้โห คือผมไม่รู้มัน ที่เนี่ยมัน มันล้างมากี่ปีแล้วไงเฮ้ยตายดัง
Fine.
จะโอเคน่ะฟอลไปเถอะ
Stay with the car.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบัสซาด กลับไปหาดิเฟตนะเอาไอ้ช้ำหนี
Choke bucket!
ไอ้ช้ำบักเก็ตไอ้บ้า เฮ้ยหนีไปแล้ว
Gotta go deeper if I want to find these diglings.
ถ้าเกิดหาที่กินแล้วก็ต้องไปลึกกว่านี้ ไอ้ช้ำจะหนีไปทำไม คือช้ำเหมือนขี้กลัวจริงๆนะ คือช้ำเป็นได้แค่ช่างไงแต่ว่าสู้อะไรอย่างเนี้ยไม่เป็นนะ โอเค แต่ Max เคยเป็นตำรวจมาก่อนนะ ผมเคยดูหนังอยู่ในหนังบอกว่า Max เป็นตำรวจ คือถ้าเกิดจะรู้ประวัติตัวละครเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูหนังมาด้วย แต่หนังก็เก่าอะนะคือผมยังไม่เกิดเลย คุณผู้ชมลองลบพศดูพศสองห้าสองสองอ่ะ ตอนนี้ปีเอ่อ ปีหกห้าใช่ไหมเนี่ย ก็หนังประมาณเท่าไหร่แล้วก็หลายปีแล้วเหมือนกันสี่สิบกว่าปีแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง เฮ้ยหนังแกเด็กเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มานี่เลย ไม่เลยเฮ้ย มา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 เฮ้ย อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อือ เออเออเอาจะหลบหลบหลบ บล็อกทำไมครับบล็อกทำไมเฮ้ยอือ อือ อืออือเฮ้ยอือ เฮ้ย อือโอเค สวย แต่ผมสังเกตนะไอ้พวกบัสซาร์ดเนี่ ยไม่
Be safe now, kid.
ไม่ค่อยพูดเลยอ่ะคือ เหมือนเป็นใบ้อ่ะเอาจริงๆนะ มา มาเด็กไอ้หนูปลอดภัยแล้ว ไอ้หนูมา Come on เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
Hey, hey, hey.
เฮ้ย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 
You know, uh,
ฉันดูว่ามีตัว
if there's another one
ตัวอื่นใช่ไหม
down here
พลังเนี่ย
with that name.
ชื่อใช่ไหมกอรี่ ไม่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ดิกกิ้งคนใหม่พลังนี่ เออ โอ้แสดงว่ามีเด็กหลายคนดิ
Must keep looking for the child.
ต้องมาหาเด็กต่อ นี่นะ นี่นะ แสดงว่าไอ้ศัตรูที่มันคานที่มันเหมือนหมาอะที่ผมพูดอะ
So,
แสดงว่าก็คือเด็กอะดิ
it's one of three.
ผมเดานะ ดูสักที่หนึ่งดิ โอ้โหแล้วมันอันไหนเนี่ย สามอัน เหมือนโดนจอดรถเลย แป๊บหนึ่ง เอาตรงกลางไหม ส่วนใหญ่เกมมันชอบวางตรงกลางอะ อันนี้จริงๆนะ หรือไม่ก็ อันสุดท้ายอะเออ โห โอ้โหโหโหจะดูได้ยังไงโอ้โหเฮ้ยเอา จะเปิดซะหน่อย อื้อ อื้อ นี่นะ อื้อ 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 อื้ออื้อ อื้อ อื้อเฮ้ยเฮ้ยอื้อ อื้อ เฮ้ย อื้อ เฮ้ยอื้อมาอีกตัวเฮ้ยอย่า อย่าโอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย จิบจิบแค่นี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ไอเกล มา หวังว่าใช่นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โหใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เหรอ
Better keep looking.
โอ้ เรามาหาต่อ ไป
Gotta be one of these.
ไม่ใช่อีก เดาผิดเดาผิด เอา ซ้ายหรือขวาดีซ้ายแล้วกัน เอ๊ะขวาดีกว่า เผื่อใช่เผื่อใช่ ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะแสดงว่าอันสุดท้าย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ารีบไป แล้วทำไมต้องไปเก็บไปข้างล่างด้วยเนี่ย โอ้โหอันนี้ลึก ลึกกว่าชาวบ้านเลย น่าจะใช่อันเนี้ย น่าจะใช่อันเนี้ย ลึกกว่าชาวบ้านเขาเลย มา มามา มาเลยใช่เปล่า น่าจะใช่นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอา มีปะ ไม่มีอีก โอเค อันสุดท้ายแล้ว เอ อ
Find that child.
หาเด็ก อันสุดท้ายแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยอะไร เนี่ย
What is that?
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร แสดงว่าอันที่สามไม่ใช่ดิ เออเป็นไปได้อันที่สามไม่ใช่ โอ้โหทำไมมันลึกขนาดนี้เนี่ยทีเนี้ย ใจเย็นใจเย็น
Whole place caved in.
ไปถ้ำเลย อ่ากอรี investigate อันนี้มั้ง ขอให้ใช่นะ อะไรเนี่ย โอ้ เอา เออ ไม่มี โอ้ยโอ้ย
Gotta be another way to get to her.
โอเค ต้องหาทางอื่น โอ้ยอะไรอะไร อะไรอะไร อย่านะอย่านะ อย่านะ น่ะน่ะน่ะใครวิ่งอ่ะ ใครวิ่ง โอเค อ่า
Leave me alone, Buzzer!
เฮ้ยเฮ้ยวิสัทดาดามายุ่ง
Your mama's name is Hope.
แม่เธอชื่อโฮป
She's got red hair.
เธอมีผมแดง ใช่ป่ะใช่กอรี่ไหม
She calls you Glory.
เธอเรียกเธอว่ากอรี่ ใช่ป่ะ ขอให้ใช่นะ อืม มันคืออะไรอ่ะ เป็นแหวนเลย
Mom alive?
แม่มีชีวิตอยู่เหรอ
She is.
ใช่
She's waiting for you.
เธอรอเธออยู่ มาเร็ว มา โอเค let's go
Come on.
มาเร็ว
Through here.
มาทางนี้ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่านะ ปู่มันจะถล่มแล้วอะ ผ่านได้ไหม โอเค ผมว่าขากลับมันต้องมีอะไรแน่นอนเลย เหมือนเกมผีอะ ขากลับมันชอบมีเรื่อง
Do you know how to get out of here?
เธอรู้หรือเปล่า จะออกไปยังไง
No way out.
ไม่มีทางออก
There must
มันต้องมีดิ ใจเย็นใจเย็น วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้อีก โอ้ ชีวิตชีวิต เออ วิ่งกันไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องมีอะไรแน่เลย มันต้องมีเชื่อผม นั่นไง เหมือนเกมผีล้วนๆเลย มันต้องมี โอ้โห อ๋อโอ้โห มาเป็น top dog อีกแล้ว
I'll stay.
อยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะจู อะไรเนี่ยแอสคาขอบคุณ thank you อู้อู้ เฮ้ย แหวะเรียบร้อย come on come on come on อุ้ยอุ้ยอ่า อู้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 นี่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 อุ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อู้อู้เดี๋ยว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  เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเฮ้ย โอ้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 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับพ่อแม่พี่น้องใจเย็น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  เฮ้ย โอเคโอเคโอเคเฮ้ย let's go นี่แน่ อืออือ อืออุ้ยอุ้ย นี่นะเกือบไปแล้วเออ ใจเย็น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 อือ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 อุ้ยนี่แน่ทันอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร come on come on เฮ้ย โอ้โอ้เอออ๋อ โอ้ยหน้าชาไปหมดแล้ว come on come on เร็วเร็ว เร็วเอื้อ เฮ้ย บอสมันก็ซ้ำๆเดิมๆนะ เท่าที่สังเกตมา โอ้ย อะไรนะฮะ อะไรจะบล็อกเอ้ย เฮ้ยเอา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 ไอ้นี่ไอ้นี่กวนและกวนกวนกวน โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่แน่เนี่ยโอ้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 ยใจเย็นใจเย็นเจอเกิน โอเคมาไนกิ้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 อันนี้ขอ อุ้ยอุ้ย โอ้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  เย้ เย้ เอา อืออืออาอา อาอา โอ้ยอุ้ยนี่เนี่ยทันทันทันนะ ทันนัดจะเอา เฮ้ยอีโกงนี่วะ เหลือคอม Max Max เร็ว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  เฮ้ย นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะเนี่ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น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  โอ้มีหมามาด้วยมีหมาด้วยคราวนี้ มีหมาด้วยแป๊บนึงเคลียร์ โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหมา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  โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับมาเร็ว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  หนึ่งใกล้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  โอเค หมดเรียบร้อยกระสุน ไม่เหลือแล้วหูหมา หมาหมามีหมามาอู้อู้ เอาเอาอ้วโอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่นะ เฮ้ย โอเคโอเคโอเคเอาเอาใคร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 โดนใครโดน เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย โอเค เก็บของซะ
Are they gone?
หายไปยัง หายไปแล้วมาเร็ว
Please let us go.
ไปแป๊บนึงแป๊บนึง
Come on.
Come on come on เร็วๆ นั่นแหละรถของพวกเรา เรากลัวไม่เรากลัว ไม่เรากลัว อะไรเนี่ย นี่จะมีเหรอ ใจเย็นใจเย็น Max ก็เดินช้าเลยนะ Max เดินโคตรช้า let's go ไปขึ้นไป ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห Max ทำไมต้องใจเย็นด้วยอะ เร็วหน่อย เดี๋ยวมันมา ตายแล้ว Max เอ้ยหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนไป ก่อนไปอ่า อร่อย เฮ้ยสดชื่นดิไม่ใช่อร่อยโอ้โหเอา บักบัก บัก
Back to Mama?
กลับไปหาแม่ใช่ใช่ แป๊บนึงแป๊บนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันที่แคบ เรามีปืน อันนี้รู้สึกมัน มันตอบกับระเบิดได้นะ ผมเคยเห็นอยู่คันนี้ วางกับระเบิดได้ เนี่ย โอเคกดชิป ที่จริงกด spacebar แต่ผมเปลี่ยนปุ่ม ใจเย็นใจเย็น เออเขาเป็นพ่อเธอเหรอไอ้คนแก่
He your papa?
He was an old man.
คนนั้นเขาเป็นคนแก่เขาเป็นเพื่อนกับหนู
And he was friendly.
หนูไม่มีพ่อ
No daddy.
Why's your mama stay behind?
แล้ว
Only me and the thin man could get out of the cage.
แค่ฉัน
Using the fan to open.
จะออกไปจาก คุกใช้พัดเพื่อเปิดมัน
Smart.
สถานที่นี่
But why the underdune?
ทำไมต้องอะไรดูด้วย
Mama had a scratchy map. A safe place with food.
นั่นแผนที่ ที่ปลอดภัยมีอาหารแต่เมื่อพวกเรา
But when we came,
มา
Buzzard was already there.
ปราสาทมาถึงแล้ว
Old man was killed.
คนแก่ก็โดนฆ่า
Good.
เธอทำดีแล้ว
You survived.
เธอมีชีวิตรอด โอ้โห มันไม่ค่อยถนัดเลย มันมันที่แคบอะโอเค โอเคใจเย็นใจเย็น ระวังระวังระวัง เย้เฮ้เฮ้ออกแล้วโอ้โห อู้
Take me!
นี่นะมัน drop กับระเบิดได้คันนี้แป๊บนึงนะ เออ มันก็เหมือนกันแหละ นี่แน่อะไรครับ อะไรครับ อือหือจนครั้งเดียวเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้จะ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 ไปดูข้างหลังใจเย็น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 เฮ้ยโอ้โหเร็วดูเร็วดูนี่แน่นอกจากมันใช้โจมตี มันใช้หลบได้ นี่แหละคือข้อดีของการพุ่งชนใจเย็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 นนี่แน่นี่แน่โอ้โหโหฉลาดเหลือเกินแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กว่ากดซีใจเย็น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 โอเคโอเครู้สึกคันคันหนามีในหนังนะหนังภาคฟูรี่โรดอะเคยเห็นอยู่ใจเย็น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 มันเร็วกว่านี้ได้ไหมข้างหลังนี่ก็ตามมาเรื่อยๆเลยเออไปกันเนี่ยโอ้โหตามไม่เลิกเลยดูแผนที่ดิสีแดงแดงระหว่างทางระวังพวกวอลบอยด้วยไปไหมนะไกลไกลไกลอยู่
That's Gastown.
แก๊สทาวที่ชื่อแม่ของเธออยู่ที่นั่น
That's where Mama's at.
Gas
แก๊สทาว
town? Gas town safe?
ปลอดภัยป่ะ ปลอดภัยนะ
No.
Why?
เอ้าไม่ทำไม
That's just the way it is.
ก็แค่เป็นทางนะแม็กไปพูดอย่างนั้นทำไม โอ้แม็กเอ้ยพูดเหมือนลางร้ายเลยโอเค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 แต่เย็นอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษที่เหลือก็วอลบอยไอ้วอลบอยนี่เป็นอะไรที่ต้องระวังอ่ะนี่นะโอ้ย snipe snipe โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นกับระเบิดมัน drop ได้เรื่อยๆด้วยนะ
Are you going to stay with me and my mama?
อยู่ผมกับ
No.
ไม่ไม่
Why?
ทำไม เราก็เป็นสามคนไง
We can be three. You can be father.
คุณเป็นพ่อของผม
Liar.
ไม่
No.
ไม่
I travel alone.
ข้าเดินทางคนเดียว คือเหมือน Max ไม่อยากมีเพื่อนนะเอาจริงๆนะ ในผมผมสังเกตได้เลย คือเหมือนจะอยู่คนเดียวอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันทำให้ผมนึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งอะ เรื่องเอ่อ When Marnie Was There มั้ง ฝันของฉันต้องมีเธออะ
Here we are.
คือถึง แล้วพวกเราทำได้
We made it.
So, I get to see Mama?
ไปหาแม่ได้ป่ะ ได้ดิ คือ When Marnie Was There อะตัวเอกของเรื่องอะชอบอยู่คนเดียว เนี่ยคล้ายๆกันเลย จริงๆนะ ของค่ายจิบิอันเนี้ย ไปหาดูกันได้ สนุกดี เป็นอนิเมะที่คุณไม่ควรพลาด มาแถว มา ไหนโฮป ฮัลโหล อ่ะ ตามคำขอ
Mama!
แม่
I found
เขาเธอเจอแล้ว เฮ้ย เขาเจอเธอแล้ว ตื่นเต้นไปหน่อย ขอโทษที โอ้ โอ้โหโห ไปละ เนี่ยดูดิ คือ Max เหมือนอยู่คนเดียวอะ โอเค แล้วไงต่อ
Now, where is it?
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
Can't be gone.
มันไม่ควรจะหายไป เออ ช้ำ ไหนบอกว่าช้ำจะมาที่นี่ไง โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ